สามขาสี่นี่แหละไม่ได้
มันบอดไม่เหรอ
มันไม่บอดมันไม่จัวเอาโกดมาให้พี่อันนี้หน่อยได้ไหมพี่อยากเจอผีหลอกมีให้กู้สู้ไม่ถอยไหมล่ะ
มี
กูรอดแล้วจบแคบบอส
มาแลน
เจอใครนะได้จอแคบอส
ในดาวเทในดาวเทเจ้า
ตอรอพี่ดูตอรอไล่
ไอเซน
พี่กับไม้ไปกำลังไปอยู่ครับพี่โหใจเย็น ใจเย็น
เซนบอกว่าไม่ได้เนาะเวลาเป็นเงินเป็นทอง
ขับรถอยู่
เผลอ5 นาทีอ่ะ
ถามนิดนึงว่าตอนที่มึงที่เขาไม่จั่วให้มึงเสียไหม
เสียเด้
อันนี้พี่ถามแปลกหนึ่งแต้มจะอยู่โดนดิ
แล้วไพ่มันเท่าไหร่
ไพ่มันหนึ่งแต้ม แล้วก็
แต้มแต่ขยับตัวแต่ไม่จั่วถูกไหม
ใช่ไม่
ก็หนึ่งแต้มปุ๊บพอรีไพ่ปุ๊บลงปั๊บอ่ะ
เออเราบอกเราถามว่าทำไมไม่จั่วตอนแรกบอกไม่รู้บอกมือหรือว่าอะไรบอกมือแต่ไม่ได้มือนะ ตอนแรกขยับตัวก่อนอ่ะก่อนจะจั่วขยับตัวก่อนแล้วก่อนจะถึงตามมันอ่ะ
เตาโซนอยู่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวรอต้นเรื่องแป๊บ
ให้ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ผมก็อยู่ในเหตุการณ์เล่นเหมือนกัน
ผมก็อยู่นะผมก็อยู่นะ
เอาไปก็ได้นี่คนอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
เราชื่ออะไรครับ
มิโอครับมิโอ
มิโอคือเหตุการณ์คือมันคนใน SMD อ่ะเราได้อยู่ในเหตุการณ์วันเราน่าจำได้อยู่แล้วแหละ
ใช่ครับใช่
ก็คือน้อง SMD แทงนอกแล้วคราวนี้เขาแทงขาเราถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วคราวนี้ ทำไมเราบอกว่าแล้วคราวนี้มัน
ไม่ตอนแรกขยับตัวอยู่แล้วทีนี้
เข้าใจไพ่8-3ถูกไหมแต่ว่าได้เท่ากันหนึ่งแต้ม
อยู่ขาสามขาสี่นี่แหละไม่ได้
มันบอดไม่เหรอ
มันไม่บอดมันไม่จัว
8-3เท่าหนึ่งแต้มอ่ะแล้วคืนนี้ คือเราไม่จั่วแล้วคราวนี้เราคือน้องๆในแก๊งไก่ดีก็ถามว่าทำไมเราไม่จั่วเราก็บอกว่ามือ แต่ที่เราบอกว่ามือแต่คือในตัวภาพที่เห็นกันนะคือทางโต๊ะ เห็นเราขยับตัวอยู่
คือผมพูดได้เลยใช่ไหมครับคือตอนนั้นเหมือนแบบว่าเหมือนพี่ตอนเหมือนเขาตอนแรกเหมือนพี่ตอนไม่อยู่ใช่ไหมผมก็เลยกดกินข้าวไปแล้วพออันนั้นผมลงไปแล้วใช่ไหมแล้วพอกดกินข้าวไปแล้วกลับเข้าโต๊ะมันกดจั่วไม่ได้ครับ
เขาให้คำตอบแบบนี้เซน
คือตอนนั้นผมกดไอ้เนี่ยตอนแรกผมกดไปกดลำคอแต่ลำคอมันพูดไม่ได้
ไม่ได้ทำไม
เหมือนลำคอมันดับ
พออีกทีนึงบอกมือคืออะไรนี่ครับ
ใช่
ก็ถ้าเกิดเราบอกว่าจั่วไม่ได้บอกว่ากินข้าวจั่วได้เนี่ยไม่มีปัญหาแต่นี่คือเราบอกว่ามือ แต่ว่ามือของเราขยับตัวได้ทำไมถึงเราพูด วันนี้เราถึงพูดว่ากินข้าวทั้งที่เราควรพูดตั้งแต่ เริ่มเมื่อวานอันนี้ขอถามได้ไหมทำไมถึงเปลี่ยนคำพูด
คือยังไงนะครับ
ก็เราเนี่ยเราบอกว่ากินข้าวครับพี่เลยเข้ากดโตแล้วมันไม่สามารถจบให้ได้ถูกไหมครับ
ไม่มันถามไม่เฉย
เป็นอย่างนั้นแหละถ้าเกิดคนปกติ
ไม่ตีหรอก
แต่ว่าคราวเนี้ยที่เราบอกในโต๊ะเมื่อวานคือเราบอกว่าเรามือ พูดถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
สรุปว่า
เหม่อที่หมายความว่าแบบว่าไม่ได้อยู่จอครับคือ
แล้วเมื่อกี้บอกกินข้าวพอกลับมาอีกทีนึง
คือหมายถึงว่าคือผมกดกินข้าวไว้ใช่ไหมแล้วหมายถึงว่าตอนนั้นเหมือนผมได้ยินพี่ต๊อดบอกว่าพี่ต๊อดเดี๋ยวมาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็เลยกดลงมานั้นแล้วก็กินข้าวไว้แล้วพอพี่ต๊อดกลับมาผมไม่รู้ว่าเปิดแล้วด้วยพอกดเปิดไปปุ๊บผมก็กดจั่วไม่ได้
มันไม่ค่อย make sense
ไอ้แต่ตอนแรกมันพูดอีกแบบนะ
ได้บอกไหมว่าเขากินข้าวอ่ะ
เมื่อวานเขาพูดยังไง
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับเมื่อวานกินข้าว
ไม่ไม่พิมพ์พอวิทพิมพ์อะไรให้รู้
เห็นตอนที่มาคุยมาบอกว่า
เห็นแล้วโดนส้นตีนโดนเขากระทืบอ่ะ
ตัวบอกว่า
นั่นแหละผมบอกแล้วมันต้องเจอคนจริงอันนี้มันยังแค่น้อยๆนะพอมันมีคนทำแล้วหนึ่งคนมันจะมีคนทำเพิ่มเชื่อผม
ว่าผมเหม่อมา
หากดแก๊งเล็กอีกแล้วแก๊งมึงสภาพแก๊งมึงไอ้เปียกกูจะบอกให้แก๊งมึงอ่ะอยู่ใน feedback อ่ะที่10อ่ะเอาตรงๆอ่ะ แก๊งมึงในเมืองอ่ะเขามองข้ามหมดแล้ว เฮดอ่ะ เหมือนตีเนี่ย ตีไก่
เข้าไปมันก็
แต่เราบอก
มี
ลำคอพูดไม่ได้ด้วยนี่แล้วทำไม
ใช่ครับใช่ใช่คือผมรีลำคอรอบหนึ่งก่อนที่แบบตอนนั้นคือมันจบโตไปแล้วอะครับมันจบไปประมาณตาหนึ่งเลยมั้งครับ แล้วผมก็มาคุยอีกทีนึงว่ามันจบว่าตอนนั้นเหมือน
ทำน้องผมเสียหายหลายล้านเลย
โอ้ก็เล่นไม้ใหญ่ด้วยเฮีย
อันนี้คือมัน
เห็นวัน
เสียไปเท่าไหร่เซนเอาแบบไม่เหลี่ยมก็ได้เซนเสียไปเท่าไหร่
ให้ฟังหน่อยครับ
แล้วก็ขา
ไม่ขาเอาแค่ขาเข้าขาเดียวก็พอ
โดน M1 ไงพี่ M1
มุมที่
น้องรับผิดชอบได้ไหม M เดียว M เดียวเอง
มุมที่เราพูดมาเข้าใจ feel นะแต่หมายถึงเราลองมองในมุม
สมมติเราไปแทงอย่างเงี้ยแล้วพี่แบบไม่รู้หรอกว่ากวนตีเราหรือไม่กวนตีเรา
ผมเข้าใจเขาแต่ผมก็เสียเหมือนกันไงผมก็เลยแบบผมไม่รู้ว่าผมจะไปไอ้นี่ทำไมหมายถึงว่าจะไอ้บิดขาไอ้ตรงนั้นยังไงเพราะว่าผมก็โดนไปหลาย
อันนี้ก็เข้าใจ
ไม่แต่
เดี๋ยวตอน
มุมมองผมอะสมมติ
เข้าใจครับเข้าใจ
แบบสมมติว่าผมแบบแบบไม่ชอบแล้วสมมติผมไม่ชอบ SMD แล้วสมมติผม
เข้าใจอันนี้ก็มันก็ได้สองมุมอะ
ใช่ในมุมมองผมคิดงี้ไง
ได้ครับเดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้เมื่อวานค่ะค่าที่เสียไป
เดี๋ยวกูให้น้องมันคืนก็ได้อันนี้มัน
โอเคอันนี้ถามเลยโอเคไหมที่มาเรียกเอ็มเนี่ยอันนี้โอเคไหม
ผมโอเคครับเพราะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือเมื่อวานผมไปตั้งใจเนี่ย
ใช่เพราะว่านี่ก็เลือกที่จะมาเคลียร์มาคุยก่อนไม่งั้นมันเรื่องมาคาราคาซังเดี๋ยวมันก็จะเป็นเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยเรียกมาคุยให้จบก่อน
ใช่เพราะว่าเราไม่เคยมีปัญหากันนะตั้งแต่อันนี้มาหลายอาทิตย์เลย
เพราะว่ามีโจทย์ก็มีโจทย์เหมือนกันก็เลยไม่อยากมีปัญหากันเพิ่มอะไรเงี้ยตอนนี้ DMH ก็โดนทุกวันนี่ถูกไหมครับ นั่นแหละเนาะเราไปกด 1M มาให้
อยากเอาโกดมาให้พี่อันนี้หน่อยได้ไหมพี่อยากเจอผีหลอก เราต่อไปขอโกดมาหาพี่หน่อยได้ไหมพี่อยากเจอผีอ่ะ
อ๋อนี่โป้เมื่อกี้
เอาหล่อดีกว่าเอาหล่อดีกว่า
เอเซนดีเลย
338ครับพี่
ขอโทษ
เดี๋ยวหล่อให้น้องมันก็ได้เอ็มเดียวเออ
เรื่องเล็ก
ยังก้าวขอโทษเนาะ
เออตอนนี้เข้าเซนใช่ไหม
เข้าเซ็นครับเซ็นให้เซ็นไปเลยก็ได้ครับ
โดนเยอะเลยโดนเยอะ
โดเดินเยอะจริงไอ้รูปหล่อไอ้หัวตัวฟ้ามันนี่หน่อยดิ ไอ้ไรมันเห็นอะแล้วตั้มอะแล้วตั้มอะ แผนแกงเป็นไง แผนแกงแผนแกงเป็นยังไง
ไม่มีอะไรอีกปะ
แผนแก๊งเหรอครับ
ตอนนี้คนในแก๊งเรามีปัญหาอะไรแก๊งไหน
คือตอน
โค้ดไงโค้ดไปหาโค้ดนิดหน่อยดิ
น่าจะพักก่อนนะครับ
หายตอนมันเดี๋ยวมันก็มาตอน
อะไรนะน้อง
ได้แค่คุยอะแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับ
ยังไม่ชัวร์ว่าจะยังไงต่อเพราะว่า
คนในแก๊งเรามีปัญหาแก๊ง
น่าจะพักแล้วรอ
เคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
รอตีรออะไรก่อนนะครับไม่ชัวร์เหมือนกันตอนนี้
อ๋อพี่ตั้มบอกเหรอ
ใช่ครับตอนนี้แพนน่าจะพักก่อน
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เป็นยังไงมันไม่ไหวเหรอหรือว่ายังไงทำไมถึงแบบ
ใช่ครับมันไม่ไหวแล้วคนแบบว่าคือมันเขาเรียกว่าไงคนมันเข้าออกเยอะค่ะแล้วแบบว่ามันจูนกันไม่ค่อยติดเลยตอนแรกอะคือมันจูนติดแล้วก็หลังจากนั้นมันก็คนเริ่มออกไปปืนออกอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
หมอน่ะ
เรากระเป๋าอะไรเรากระเป๋าอะไร
องเปา937
หมอเขาบอกหมอออกเยอะ
อุ้ยผมครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าผิดเรายอมรับผิด ถูกต้องแล้วถ้าตามนั้นน่ะ
ผมแต่ผมไม่ตั้งใจจริงคือผม
เข้าใจ
เพราะว่าเราก็ไม่เคยมีปัญหาก็แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่านี่
ใช่
ขอโทษ
พูดดีคนนี้พูดดีพูดกับตะกิดแบบดีด้วย ก็คือแผนแก๊งก็พักก่อน
ใช่ครับใช่ครับแผนแก๊งพัก
แล้วจะกลับมาเก่งไหมนี่
แต่ไม่เห็นพักเดียวหรอ
ใช่น่าจะใช่ครับน่าจะพักตีไปก่อนนะครับเพราะว่า ก็ซุนเหมือนกัน
มีให้กู้สู้ไม่ถอยไหมล่ะ
มี
ถาม
ตอนแรกผมก็สู้กันไม่ถอยนี่แหละแต่แบบว่ามันเล่น
เอางี้ ถามหัวหน้าตั้มอยากได้อะไรมีให้กู้สู้ไม่ถอย
อยากได้มือปืนไหม
ขาดคนไหม หรือว่าอย่างนั้นไม่ยังไงเดี๋ยวบอกว่าผมพักให้แบบพี่ไปเล่นกับแก๊งอื่นก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
พี่เองก็ได้
ลองถามให้ได้ครับ
เล่นกับแก๊งอื่นรอเดี๋ยวพี่เอง
แต่ตั้มแบบต้องการมาเล่น นั่นลองว่า
ใช่ เบื่อตั้มอยากมาเล่นแบบเข้า MD มาเล่นไม่ใช่มันจบมาไปเอาไอ้ตั้มต่ออีกเนาะ
เอาอยู่แล้วตอนแต่ไปถึงก็แบบตั้มได้โอกาสได้สู้ไงเข้าใจทำไมไหม
ใช่
แทนยากครับตอนนี้มันซุนจัดเลย
วายดีใจอ่ะ
อ้าวไปแทงเขาทำไมอ้าว
ตัว
เอาต้นเลยเอาหมอไม่
แทงโดนได้ไง
โดนนะไม่เกี่ยวนะ
เปียกมีแต่คุยโอ้น็อตเชงไปไว้ก่อน
ทำอะไรต่อไหมครับ
น่ามีอ่ะ
ตอนนี้ไปเล่นเอ็มกี่โมงเนี่ย
ไปเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปแล้วเขาจะเข้าไปแล้วเติมสัก5,000ด้วยเนี่ย ว่าแต่เสียดายเฮียกระชาจะมาอีกแล้ว2 วันเนี่ยไอเลนเอ็มเนี่ยกระชาลองอยากลองเติมดูเนี่ย
เช็คชื่อดอกนะ5 ทุ่มนะ
ไอ้ลูก้ามันได้ไปรีมาแล้ว
เช็คชื่อไงเช็คชื่อ
เวดิโก้พี่ต๊อด
เวดิโก้เดี๋ยวมันก็หายไม่ต้องถามหรอก ถ้าเป็นถามแล้วเวดิโก้นะมันก็หายมีแต่ล็อกก็อยู่
ก็ผมไปโอเอซี
การันตีพี่ได้ไหม10,000ได้หอกได้ไหม
10,000ได้หอกเหรอ
โอดิซิอะ ได้หอกแล้วเหรอ
ฟังผมนะ 3K รู้เรื่อง
ไม่กูไปเจอมา 2K
2K ก็บุญไป
ไม่เขาบอกว่าเขาเอาแค่พวกกันเองนี่ที่นั่นน่ะเล่นปุ๊บโดนใบอ่ะเอ้ยโดนเป็นโดนแบนอ่ะรู้เนาะ
ไม่โดนหรอกแต่ได้หอก
มึงรับประกันให้กูไหมล่ะ
ไม่รับหรอกเราก็โดนไป
ไม่เอาหรอกเราก็ศึกษามานายโอ้ยเราไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าที่เอาเนาะ เราก็เป็นงานเหมือนกัน
แบ่งเบิ้งได้ของดีอ่ะ แต่ M18 พี่ต้อต้องมีนะคู่กับเซมิ
ไม่เป็นไรพี่นี่เรา
ขอโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับน้องชายไม่เป็นไรซีเรียส
พี่เล่นไม่
ไหนวะไอ้นั่นอยู่ไหนวะ โกะเออ ขึ้นมาซอย โอ้ครับใช่ครับใช่ผมเอง
เนี่ย
นี่ข้างหน้าเนี่ย
ผมแดงเหมือนกันเนี่ย
นี่ผมเนี่ย อยากเป็นพ่อ หนูจะเอาลูกคนนี้เหรอ หนูจะเอาแม่คนนี้เหรอ จะเอาคนนี้เหรอ เธอครับ พอดีลูกอยากได้เป็นแม่นะครับ
แต่พ่อยังเป็นเด็กเหมือนกันเลยนะครับ
เดี๋ยวพ่อโต พ่อกินยาเด็กไหมเฉย
นี่โตแล้วเหรอ
โตให้ก็ได้เอาไหมล่ะ
ไม่กลัวหรอก
เอาไหม
เดี๋ยวแม่จะหนาวนะ
ใช่
พี่เจอเพื่อนเก่า
พี่ป๊อปพี่มาช่วยหนูก่อนดิพี่
เสียงเองแค่โคตรน่ารัก
พี่ไปไหน
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครั้งเดียว ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับครั้งเดียว
ครับพี่
พี่เป็นใครพี่เผยโฉมหน้าที่แท้จริงก่อน
อ๋อพี่เป็นแรปเปอร์อ่ะเคยฟังเพลงพี่ไหมพี่เป็นแรปเปอร์อ่ะเพลงพี่แบบ100 ล้านวิวอ่ะหนูไม่รู้หรอ เดี๋ยวพี่ให้ดู หนูไม่เคยฟังเพลงพี่หรอ เพลงพี่100 ล้านวิวเลยนะ
ไม่ค่อยฟัง
พ่อเหรอ
ตอนนี้คนตามหาตัวพี่ไอ้ควักอ่ะ พี่เพิ่งโดนเปิดมานี่ไปพัทยา
อ๋อ
ใช่แต่ว่าพี่ก็ขอโทษเขาไปแล้ว
พัทยา
ใช่พี่โดนเปิดมาแล้วก็แต่พี่ขอโทษเขาไปแล้วแหละ
ไม่มัวแต่อยู่กับหนุ่มเว้ย
อ่ะสรุปหนูให้พี่ดูไหมนี่
โอ้โห
เอ้าโกง